ค่ะ
นะทุกคน
ไปเลยไปเลย
โอเค อิงฟ้าจ๋าชาลอตจ๋านาทีร้อยเล่ห์ของเราวันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการบรรยากาศเป็นไงเป็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างบนเวที
ค่ะ อ่า อลังการเนาะเราภาพที่มองจากบนเวทีลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ด้วยด้วยแฟนคลับของทั้งสี่บ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณโปรเจกต์ดีๆ แบบนี้ที่ทำให้เราได้ร่วมงานกับแบบหลาย ๆ คู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนี้แฟนคลับมาหากันเยอะมากเลยค่ะ
ชาลอตล่ะคะ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจ เพราะว่าตอนที่เอ่อตัวไฮดรอลิกพาขึ้นไปเห็นวิวของทั้งไอคอนสยาม แล้วก็วิวของแฟนๆรวมถึงแท่งไฟคือสวยงามมากๆ แล้วก็รอลุ้นว่าโปรเจกต์ที่พูดถึงเนี่ยจะเปิดกล้องเมื่อไหร่ค่ะ ก็อยากให้เปิดกล้องเร็วๆเหมือนกันค่ะ
เพราะหลายๆคนก็แบบมองว่าขนาดวันเปิดตัวยังอลังการขนาดนี้แสดงว่าซีรีส์ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ดูก็คือแบบน่าจะแบบไม่ผิดหวังอะไรเงี้ย ความคาดหวังตามมาแล้ว
ไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ผิดหวังก็ด้วยทีมด้วยแล้วก็ทุกๆคนที่ตั้งใจมากๆรวมถึงเราเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราดีใจที่เขารับฟังเสียงของแฟนคลับแฟนนิยายด้วยสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่าเรารู้ว่ามีแฟนนิยายที่รอดูค่อนข้างเยอะด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างของเรา
ในเรื่องนี้มันยากง่ายยังไงบ้างคะทั้งสองคน
ยากง่ายหรอสำหรับหนูหนูว่าไม่ง่ายไม่ยากแล้วล่ะ
ง่าย
เพราะว่ามันจะได้รวยละ <laughs> เพราะว่าเราเราผ่านอะไรที่ยากมากๆมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้วยด้วยตัวเรื่องเราว่ามันมีเสน่ห์ในในเรื่องของ ยูริที่ปกติเวลาเราเล่นด้วยกันจะเป็นดราม่าไปเลย เป็นแอคชั่นไปเลย หรือว่าไม่ก็แบบ ส่วนหนักๆส่วนมากจะดราม่าทั้งนั้นอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันจะมีความ relax comedy แล้วก็ความฟุ้งของความเป็นยูริที่จะเสิร์ฟแฟนๆด้วยอะไรเงี้ย
อันนี้คือเหมือนอิงฟ้า happy เป็นพิเศษที่ได้เล่นเป็นคนรวยสักที
คนรวย
<laughs> เพราะว่าหนูแบบอุ๊ยตอนที่เขาถ่ายไปถ่าย teaser อะค่ะ แล้วเราได้เห็นรถที่เราขับในเรื่องก็คือเป็นซุปเปอร์คาร์สีเหลืองเงี้ยเราแบบ
อ่า
โอ้ยสักทีวะอะไรอย่างเงี้ยสักทีเนาะอยากรวยแล้วอะไรเงี้ย
แอบรวยแล้วเออสมใจ
ซึ่ง teaser นี้ก็คือทะลุล้านไปแล้วใช่ไหมคะ
แฟนแซวเยอะเหมือนกันนะได้เล่น แฟนๆก็แซวเยอะ
อะไรคะ
แฟนๆก็แซวเยอะเหมือนกันอิงฟ้าได้เล่นเป็นคนรวย
แฟนๆแซวเยอะเหมือนกันได้เล่น
แฟนๆภาพยนตร์ก็รอติดตามอีกหนึ่งบทบาทของเราอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการเปิดทางอีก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 ทางหนึ่งที่ดี เพราะว่าเหมือนแฟนภาพยนตร์เราก็ไม่ได้มีแต่สายยูริอย่างเดียว เราจะได้ดึงแบบกลุ่มคนอื่นๆ หลายๆวัยมาดูเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ย
อย่างชาลอตล่ะคะในเรื่อง character เป็นยังไงบ้าง
character ก็จะคล้ายๆตัวจริงเมื่อก่อนค่ะ จะเป็นคนโกโก้แบบเอ่อเขาเรียกว่าขี้แซวโกโก้กวนๆหน่อยค่ะ
อ่า
แล้วก็เหมือนไปเป็น ไม่รู้ว่าจะไปช่วยเขาหรือว่าจะไปเป็นเขาเรียกว่า สร้างปัญหาให้เขาในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูว่าตัวสร้างปัญหาเนี่ยจะทำให้บอสตกหลุมรักได้ยังไง
อ่า
เชื่อว่าน่าจะแบบมีการฟาดฟันกันเกิดขึ้น แต่ว่าด้วยฟาดฟันกันด้วยแบบไม่ได้โหดอะค่ะน่ารักน่ารักเลย
แสดงว่าเสน่ห์เป็นลักษณะ comedy ป่ะ comedy โรแมนติก
อาจจะ comedy แต่ว่าไม่ได้มากค่ะ
หน่อย
แต่ว่าหนูว่าความฟุ้งของความเป็นยูริหญิงหญิงน่าจะมีมาก ๆ เลยล่ะค่ะในเรื่องนี้ด้วยด้วย location ด้วย
ค่ะ อย่างซิงเต้นรำที่ปล่อยไปก็ทะลุล้านวิวแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ใช่
ไม่ห่วงไม่ห่วง
ค่ะ
production เพราะว่าจาก teaser หรือ trailer ไปเห็นของทุกบ้านก็รู้สึกว่ามันมันสวยมากเหมือนแบบจากนิยายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะภาพมันฟุ้งเหมือนเราอยู่ในภาพความฝันอะไรอย่างเงี้ยก็รอรอดูค่ะ
คือเราเล่นด้วยกันมาหลายเรื่องแล้วแหละเรื่องนี้มันมีเสน่ห์ยังไงบ้างที่แบบแตกต่างจากเรื่องก่อนๆอย่างเงี้ยค่ะห้ามพลาดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละค่ะหนูรวยแล้ว <laughs> แม้กระทั่งซีรีส์ยูริที่ที่เล่นได้เล่นด้วยกันเนี่ยเราก็จะสู้ชีวิตตลอดเลยจะมีความแบบ สู้ชีวิตเรื่องครอบครัวบ้างเรื่องงานบ้างแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือสักทีที่เราแบบเขาอยากเห็นเราในมาดของความโก้ความ smart เป็น
อ่า
ซี อี โอ อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นอะไรที่แฟนคลับเรารอคอยด้วย
อิงฟ้าต้องปรับลุคตัวเองยังไงบ้างนะคะเรื่องนี้
เป็นอิงฟ้าเลยค่ะ
อ่า
เป็นอิงฟ้าเลยคือไม่ได้เป็นในเรื่องความรวยนะ <laughs> เป็นในเรื่องความเป็น ซี อี โอ เพราะเรื่องนี้เราก็แบบความที่เราอยู่องค์กรมิสแกรนด์อยู่แล้วเราเป็นผู้จัดการกองอะไรเงี้ยก็เอาความ smart ตรงนั้นมามาใช้ในเรื่องนี้ได้ค่ะ
คือเรามีความเป็นบอสอยู่แล้ว ใช่ไหมชาลอต
ก็
ใช่ใช่ใช่แต่ที่ทุกคนเห็นเขามีความแบบเป็น ซี อี โอ working woman อยู่แล้วค่ะแล้วในเรื่องนี้คือดีตรงที่ว่าเขาได้เหมือนได้เล่นเป็นตัวเองรวยก็รวยของจริง
อ่า อ่
นะ
อะไรอย่างเงี้
า
ยใช
ค่ะ
่
เราตื่นเต้นกับเรื่องนี้ไหมหลายๆคนก็แบบนี่ขนาดยังไม่ได้ถ่ายทำไม่ได้เลยคนยังแบบว่าฮือฮาขนาดนี้ค่ะ
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนได้ไปเจอเพื่อนด้วยค่ะเราไม่ได้ถ่ายกันแค่สองคนหรือว่านักแสดงแบบยิบยิบย่อยๆแต่นี่คือเชื่อว่าวันมีมีแน่นอนที่แบบหนึ่งวันแปดคนเข้าซีนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็รอลุ้นความวุ่นวายแล้วก็ความน่ารักของทั้งสี่คู่ค่ะน่าจะมีเพื่อนขึ้นมาอีกเยอะเยอะเลยค่ะในเรื่องนี้
อืม เพราะว่าอย่างเห็นบอกว่าแต่ละคู่ก็จะมีไปตอนของคนอื่นๆด้วย
แจ
อืม
ใช่ไหมคะแจมๆกัน
มแจม
ใช่อาจจะมีอย่างที่ผู้กำกับบอกเลยอาจจะมีข้ามเคมีของแต่ละคู่มันอาจจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์
อ่า อ่า
ให้แฟนๆได้ดูค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนก็รู้สึกแบบไอ้นี่เนาะแบบ on air ช่องเจ็ดด้วยค่ะวันเสาร์สอง
ค่ะ
เป็น prime time
ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นช่องที่เราดูตั้งแต่เด็กเนาะแล้วเราวันนี้จริงๆ
อ่า
feel วันนี้หนูดูใน YouTube เหมือนเจ็ดสีคอนเสิร์ตเลยอะแล้วก็เออเหมือนได้ย้อนวัย
ตอนเด็ก
<laughs> แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมันยังไม่มียูริที่ที่จะได้ฉายทางช่องเจ็ดเราว่าแฟนๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่ที่ดูช่องนี้ประจำเปิดช่องนี้ประจำก็จะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่มากขึ้นค่ะ
อย่างวันนี้เรามาเจอกันแปดคนหลังเวทีเป็นยังไงบ้างให้เล่าให้ฟังหน่อย
เราเริ่มเราเริ่มคุยกันแล้วค่ะหมายถึงว่าเริ่มแบบเมาส์มอยคุยกันสนุกสนานเจอกันก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไงเป็นไงบ้างอย่างเงี้ยจากที่วันแรกๆจะแบบหวัดดีหวัดดีอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มละลายพฤติกรรมไปเรื่อยๆค่ะจบเรื่องนี้ก็น่าจะโอ้กลมเกลียวกันอยู่นะคะใช่
เอา แต่ละคนก็มี character แตกต่างกันอย่างเงี้ยอย่างอย่างฟรีนเบคเองเขาก็จะน่ารักเขาก็จะแบบว่ามีความเป็น shipper อยู่ในตัวสูงมากชอบแซวคู่อื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ส่วนแบบพี่เปิ้ลน้องมิมเขาก็จะมีความแบบว่า
อ่า
เอ่อชวนคุยเก่งอะไรอย่างงี้แล้วก็น้ำหนึ่งกับเนยอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความแบบน่ารักของเขาที่ที่เราเรามาเจอกับพวกเราอิงล็อตก็เนี่ยค่ะก็มันก็มีความหลากหลาย
น้ำหนึ่งเลย
character แตกต่างกัน
แต่เราสองคนอยู่เป็นเหมือนเป็นหัวหน้าแก๊งเลยนะ
มันไม่ใช่ นี่นี่นี่
จะบอกว่า มันมันมีเส้นบางๆแบบว่าเหมือนเราแก่หรือเปล่าไม่ใช่เนาะแต่เหมือนแบบทุกคนก็จะมีความแบบว่าโอ้ยพี่ทุกคนจะติดเรียกพี่นำนำว่าพี่ทั้งที่จริงๆก็มีที่อายุเท่ากันด้วยอะไรเงี้ย
นี่นี่ อุ้ย
อ่า
ก็ก็เป็น character ไปว่า
เขาสนุกกันเยอะนะเห็นแฟนโปรเจกต์ของเราไหมคะ
อืม
ที่ล่องมาทางน้ำสมเป็นเรื่องนาที
ดีละค่ะที่เขาไม่ว่ายน้ำมาเพราะว่าชอบทำอะไรแบบยิ่งใหญ่เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากแบบลูกแม่แพ้บ่ได้เนาะ
อ่า
เอ
อ่า
เราก็ลุ้นอยู่
อ
ลูกแม่แพ้บ่ได้ก็มีทั้งแบบน้ำแล้วก็มีทั้ง
มีเรือ
โปรเจกต์บนเรือหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลุ้นอยู่ว่าเอออย่าไม่ต้องถึงขั้นว่ายน้ำข้ามกันมานะอะไรอย่างเงี้ยน่ารักค่ะน่ารัก
แล้วชาลอตล่ะคะพอเห็นแบบนี้แบบรู้สึกไงบ้าง เหนียวแน่นมากเลยแฟนเราแฟนคลับ
คู่เราก็จริงๆก็สามปีกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่สี่แต่ก็ยังคงแบบเหนียวแน่นแล้วก็ยังมีแฟนคลับที่เอ่อเพิ่งมาตามเราครั้งแรกหรือว่ามาเจอครั้งแรกเขาก็รู้สึกดีใจที่ที่ได้มาเห็นพวกเราแบบตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รอซีรีส์ on ก็คิดว่าน่าจะแบบว่าครอบครัวน่าจะใหญ่ขึ้นครอบครัว โฟร์ อี น่าจะใหญ่ขึ้นด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีแฟนมีตที่เมื่อกี้ทางผู้บริหารบนพูดในทีพูดไปก็รอเยี่ยมชมกับแฟนคลับทั่วประเทศค่ะ
อืมอ่ะฝากค่ะรอติดตาม
ครับ ได้ค่ะก็ฝากนะคะพวกเราอิงล็อตฝากเรื่องนาทีร้อยเล่ห์ไว้ด้วยเห็นพวกเราได้เล่นกันบ่อยอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะมีความต่างไหมสำหรับเรื่องนี้บอกเลยว่าต่างอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เรื่อง production เออเนาะ เรื่อง production เลยก็คือแบบ
เออ บอสมาแล้วบอส
อ๋อเขาไม่ได้ไปบ่ายเราเขาไปบ่ายคู่เขา
อ๋อ โอเค เรื่อง production เรื่อง production เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยก็เราก็เต็มที่มากๆแล้วก็นักแสดงทุกคนเรื่องนี้เราดีใจที่ฟีนเบกฟีนเบกไม่ใช่
อยากเล่นด้วย
ดีใจที่ได้มาเจอกันค่ะค่ะ
ชาลอตล่ะคะฝาก
ค่ะชาลอตค่ะ
ก็ฝากนาทีร้อยเล่ห์ด้วยนะคะ อิงล็อตนะคะอโปแล้วก็ชลดานะคะแล้วก็ยังมีอีกสามคู่ก็จะเป็นวิวาวิวาปัตตภีเสน่หาวายโยแล้วก็โซ่รักอัคนีอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสนุกแน่นอนค่ะ
ฟ้าดูสนใจ ครับผม ค่ะ
แฟนคลับเราก็เยอะ
ขอขออนุญาตอินไฟอีกเรื่องได้ไหมขออนุญาตชาลอตด้วยเนาะ
จ้ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เรื่องโตโน่ค่ะเพราะด้วยความที่บอสพี่ณวัฒน์สัมภาษณ์มาแล้วแหละ
อ่าโตโน่ค่ะ พูดไปแล้ว
ว่าแบบแบบ
อ่า พี่เขามาถอด
มีการเปลี่ยนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยแบบต้องถ่ายใหม่ด้วยอะไรเงี้ย
พี่เขาถอนตัวค่ะ อ๋อ คือจริงๆสำหรับหนูอะหนูแยกแยะได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วก็เราเชื่อว่าดาราศิลปินทุกคนก็มีความเป็นมนุษย์แหละทุกคนมีมีมีความผิดพลาดกันได้ซึ่งถ้าถามตัวหนูเองก็คงจะไม่ไปตอกย้ำหรือว่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบเฮ้ยไม่โอเคนะหรืออะไรเงี้ยก็เคารพการตัดสินใจของของพี่เขาซึ่งเราก็มาทราบเมื่อไม่นานนี้ว่าแบบเออพี่เขาขอถอนตัวอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
มีส่วนต้อง reshoot เยอะไหมคะอิงฟ้า
ก็ ประมาณนึงค่ะประมาณนึงแล้วก็จะต้องเหมือนกับว่าเอ่อมาฟื้นเคมีกับนักแสดงที่มาเล่นใหม่อะไรเงี้ยก็ก็มีนิดนึงค่ะ
แสดงว่าก็ส่งผล
แต่ว่าไม่กระทบคิวเอ็มอิงฟ้าใช่ไหมคะ
อืมกระทบคิวไหมอาจจะมีเพิ่มค่ะมีเพิ่มวันขึ้นมาก็ไม่เป็นไรค่ะทุกทุกปัญหามันมีทางออกอยู่แล้วก็ก็ก็ปรับกันไปอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้คือไม่แน่ใจว่าแบบมีการได้คนที่มาแทนโตโน่หรือยัง
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วแล้วก็ก็โอเคค่ะ
ได้แล้ว
ก็หนูเชื่อว่าเวลามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมามันฟ้าหลังฝนทุกอย่างมันจะสวยงามเสมอ แล้วก็เวลาที่เราแบบมีการเปลี่ยนนักแสดงก็ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะเหมือนเราเราผ่านหลายโปรเจกต์ที่แบบมีการเปลี่ยนหรือว่ามีการปรับอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็เชื่อว่ามันจะออกมาดีด้วยความตั้งใจของเราด้วย
ในส่วนของอิงฟ้าเข้าฉากกับโตโน่บ่อยไหมคะในซีนของเรา
ก็บ่อย เพราะว่าจริง ๆ พี่เขาก็เป็นนักแสดงหลักอีกหนึ่งท่านอะไรเงี้ยค่ะ ก็บ่อยค่ะ
ก็คือแบบเรื่องการถ่ายซ่อมต้องถ่ายใหม่อิงฟ้าก็เข้าใจจุดนี้ใช่ไหมคะ
เข้าใจเข้าใจค่ะ
อืม
แล้วก็อืม ก็เข้าใจที่พี่เขาแบบเลือกที่จะถอนตัวด้วยเราเราเข้าใจทุก ๆ ฝ่ายค่ะ อืม
ในส่วนของรายละเอียดอะไรอื่นๆทางช่องจะออกมาชี้แจงเมื่อไหร่
โอ้อันนี้หนูไม่ทราบเลยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ ทุกคนในกองก็รู้สึกเห็นใจ แต่ว่าทุกคนก็ต้องก้าวต่อไปทำงานกันต่อไป ด้วยการแก้ปัญหาแต่หนูขอชื่นชมกองที่ทุกอย่างจัดการได้รวดเร็ว แล้วก็ปรับอะไรกันได้แบบเร็วมากๆ รวมถึงชื่นชมนักแสดงคนที่มาแสดงใหม่ด้วยที่เขาแบบทำการบ้านหนักมากเพื่อที่จะมา reshoot กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะน้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขออินเสิร์ตหน่อยนะคะ
หรือว่าเราไล่ไล่ไล่เนี่ย
โอเคไล่ไปนะคะ ไล่ไปแล้วกันเนาะ